สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การดูดวงนั้นก็เพื่อเป็นการไกด์ไลน์เพื่อการแนะนำแนวทางนะคะ คุณก็นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวได้ทำการโคจรยกย้ายอยู่หลายดวงด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระเกตนะคะ หลายดวงเลยทีเดียวนะ และการโคจรยกย้ายของดาวหลายดวงนี้ย่อมส่งผลในเรื่องของบทบาท ย่อมส่งผลในเรื่องของเหตุการณ์ที่จะมีเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั่นเองค่ะ เรามาดูที่ดาวดวงแรกกันนะคะ สำหรับดาวดวงแรกที่ได้ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีพิจิกค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปาก เกี่ยวข้องกับการพูด เกี่ยวข้องกับการเจรจา เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญงสัญญาต่างๆนะคะ ดังนั้นการที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนปุตตะตรงนี้ สมัยมองว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่ทำงานแล้วต้องใช้วาจาใช้การสื่อสารนะคะ สมัยมองว่าเป็นมุมที่ดีเลยทีเดียวนะ และดาวพระพุธเป็นดาวสหัชชะเกี่ยวกับการติดต่อต่อรองเจรจาเกี่ยวกับการเดินทางอยู่แล้วในช่วงนี้การเดินทางก็จะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณ และคำว่าปุตตะก็หมายถึงโชคลาภเช่นกัน ปุตตะหมายถึงเรื่องของการริเริ่ม เรื่องของการลงทุน การต่อยอด การขยับขยายค่ะ การที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนของความเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ สมัยมองว่าเป็นจังหวะก้าวหน้าของชาวลัคนาราศีกรกฎไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ดาวดวงถัดมาที่ได้ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณนะคะ ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกันนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนของการเดินทาง มาอยู่ในเรือนของเพื่อนฝูง มาอยู่ในเรือนของสังคม เครือญาติแบบนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ควรจะอยู่นิ่งกับที่ ไม่ควรจะทำอะไรคนเดียว อย่างเช่นการทำงาน ควรจะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม ควรจะทำงานแล้วมันข้องเกี่ยวกับผู้คนมากหน้าหลายตา ทำงานข้องเกี่ยวกับการเดินทาง การเจรจา หรือเป็นช่วงที่คุณควรจะเข้าสังคมค่ะ แล้วจะมีโชค มีลาภเข้ามา อาจจะเป็นโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นเกณฑ์ที่คุณได้รับการแนะนำ มีคนมาชี้แนะแนวทาง หรือมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ ที่ดาวพระศุกร์ได้มาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ และดาวพระศุกร์ยังเป็นตัวแทนของการค้าการขายด้วยค่ะ เพราะเป็นดาวเงินดาวทอง ใครที่ทำธุรกิจกิจการนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีความคึกคักมากขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะเงียบหน่อย ซบเซาหน่อย แต่พอดาวพระศุกร์ยกเข้าสู่เรือนสหัชชะ การซื้อมาขายไปมันจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค ธุรกิจที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลบำรุงผิวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคลินิกเสริมความงามเสื้อผ้าหน้าผมประมาณนี้ค่ะ จะมีมุมที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และดียิ่งไปกว่านั้นนะ ดาวพระเกตได้ทำการโคจร ยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สี่ พฤศจิกายนค่ะ มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา ดาวพระเกตเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวของบุญ ดาวของวาสนา ดาวของวิญญาณธาตุ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะนั่นก็หมายความว่าบรรพบุรุษของคุณที่ได้ล่วงลับไปแล้ว มีโอกาสที่จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณ ใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้นะคะ นำตัวเลขของบรรพบุรุษมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะ หรือเงินทำบุญยอดทำบุญต่างๆนะคะ ก็ลองนำตัวเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะ ดาวพระเกตไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดเขาจะกระตุ้นให้เกิดลาภผลที่ภพนั้นเรือนนั้น และครั้งนี้มาอยู่ในเรือนลาภะ สมัยมองว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่คุณจะมีเงินเก็บมีเงินก้อนค่ะ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสำเร็จในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เป็นจังหวะดีๆของชาวกรกฎเลยก็ว่าได้ค่ะ ลำดับต่อมาค่ะก็คือดาวพระอังคารนะคะ ดาวพระอังคารจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ดาวพระอังคารเป็นดาวกัมมะและเป็นดาวปุตตะของคุณค่ะ ได้โคจรมาอยู่ที่ราศีพิจิกมาอยู่ในเรือนปุตตะ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี นั่นก็คือเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะ และการที่ดาวพระอังคารมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะนี้ก็จะมาเจอกันกับดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธสถิตอยู่ในเรือนปุตตะก่อนหน้านี้อยู่แล้ว พอมีดาวพระอังคารมาประกอบด้วยเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะบางจังหวะที่ขัดแย้งกัน ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการทำอะไรอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณมากมายนะ ชาวกรกฎจะเอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาได้ ดาวกัมมะดาวการงานมาอยู่ในเรือนปุตตะเป็นช่วงที่คุณยิ่งขยันยิ่งมีโอกาสสำเร็จค่ะ เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการสู้ การขยันความมุ่งมั่น การเดินหน้านะคะคำว่าดาวพระอังคารน่ะคือเป็นสัญลักษณ์ของการไม่กลัวต่ออุปสรรค ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องดึงจุดนี้มาใช้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เอ่อคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจองานใหม่ มีช่องทางการทำงานใหม่ๆ หรือบางคนทำงานเดิมแต่ว่าลงทุนต่อยอดขยับขยาย หรือบางคนนะคะก็จากที่เคยทำงานเดิมหรือว่าผลิตสินค้าอะไรวันหนึ่งผลิตร้อยชิ้น ทุกวันนี้ขยันมากขึ้นผลิตร้อยห้าสิบชิ้น ผลิตสองร้อยชิ้น คือทำให้มันเยอะทำให้มันหนักกว่าเดิมก็ขายได้เยอะกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะ มันก็มีมุมดีๆเข้ามานั่นเองค่ะ ถัดมาคือดาวพระอาทิตย์ค่ะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ มาอยู่ในราศีพิจิก มาอยู่ที่เรือนปุตตะของดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระอังคาร ร่วมกันกับดาวพระพุธนะคะ เท่ากับว่าในเดือนนี้เนี่ยดาวหลายดวงมากระจุกตัวกันอยู่ที่เรือนปุตตะเลยนะคะ ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างมากนะคะ การเงินการทองก็จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง แต่ว่าการที่คุณจะได้เงินมานั้นมันต้องมาจากการลงมือนะ เพราะดาวการเงินมาอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงการลงมือการเริ่มต้น ปุตตะหมายถึงความคิดแปลกใหม่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ มันต้องมีอะไรแปลกแหวกแนวไม่เหมือนเดิม คุณต้องทำในสิ่งที่แตกต่าง แล้วมันก็จะได้เงินมาดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนช่วงปลายเดือนก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ดาวพระพุธจะทำการโคจรโยกย้ายถึง สอง ครั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ สมัยมองว่าในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เป็นช่วงที่เฮงมากปังมากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ พอตั้งแต่หลัง ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา ระมัดระวังถูกหลอกถูกโกง ระมัดระวังคนเอาเปรียบ เพราะดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนเสียอย่างเรือนมรณะนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวกรกฎค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ